ครอบครัวคืออะไร ครอบครัวสามารถมีได้ทุกรูปแบบและขนาด แต่มีค่าคงที่เสมอนั้นคือคนที่คุณรัก เช่นเดียวกับที่พ่อแม่ของคุณบนโลกรักคุณ พระเจ้าทรงรักลูกๆของพระองค์ทุกคน พระองค์ได้ทรงออกแบบวิธีการที่ทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเรา ในฐานะสมาชิกของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย เราเชื่อว่าการทำบันทึกบรรพบุรุษเป็นสิ่งสำคัญ นั่นเป็นเหตุผลที่คริสตจักรของเรามีสิ่งที่เราเรียกว่าประวัติครอบครัว สิ่งนี้ช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบย้อนกลับชื่อครอบครัวของคุณ และเรียนรู้เพิ่มเติมว่าพวกเขามาจากไหน คำเชิญของเราให้คุณค้นหาสมาชิกในประวัติครอบครัวของคุณโดยใช้ family search dot org และใช้ hashtag gather them home เพื่อแบ่งปันสิ่งที่คุณค้นพบบนโซเชียลมีเดีย นอกจากนี้ให้ตรวจดู hashtag เพื่อดูว่าคนอื่นๆหาครอบครัวได้ยังไง หากคุณต้องการความช่วยเหลือหรือมีคำถามเกี่ยวกับวิธีการค้นหาชื่อครอบครัวของคุณ ให้แสดงความคิดเห็นด้านล่างในวิดีโอนี้ หรือส่งข้อความถึงมิชชันนารีคนโปรดของท่านหรือคนซึ่งแบ่งปันวิดีโอนี้ พวกเราทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ หรือให้การติดต่อโดยตรงกับคุณเพื่อขอคำแนะนำจากคนที่ทำ